ไปแล้วไปแล้ว งัดออกจากตอเลยท่านผู้ชม ข้างล่างมันป่าตอโอ้โหดูนะ กินแล้ว ตกปุ๊บกินเลยท่านผู้ชม รออยู่เหรอ ไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเห็นขึ้นอยู่ตีไปคันเดียวกินเลยโอ้โห ไปแล้วมาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชมโดด ไปแล้วไปแล้วมาแล้ว กด ไปแล้วท่านผู้ชม สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำท่าดินแดงนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กลางน้ำเช่นเคยนะท่านผู้ชมจะมาตามล่าหา ปลายี่สกใหญ่นะครับแล้วก็มีปลานิลนะปลานิลไส้สวยนะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ กะจะตีตกปลานิลนะ2 ตัว2คันนะครับแล้วก็ตกยี่สก3คันแค่นี้พอละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันมาผสมเหยื่อกันก่อนเลย เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นวันนี้เป็นลำบ่มโกเจ้าพระยานะครับ ลำบ่ม หอมๆเลยของโกเจ้าพระยา ใส่ไปเลย1ถุง แล้วก็ใส่ลำคั่วไปถุงหนึ่ง นะท่านผู้ชม ใส่ลำ2อย่างเลย แต่วันนี้ผมจะใช้ ปังสดของโกเจ้าพระยานะครับ อีก1ถุง แล้วก็ ตัวนี้เป็นแยมโลโกเจ้าพระยา1ถุงใส่ไปเลย ใส่หมดถุงเลยท่านผู้ชม เพิ่มความมันนะ แล้วก็จะใส่มะขวิดนะครับตัวนี้เป็นมะขวิด สูตรหนึ่งหัวเชื้อมะขวิดของโกเจ้าพระยาเหมือนกัน ใส่ไปเลย1ถุง แล้วก็นี่เลย อีกครึ่งถุงนะผมเหลือไว้ครึ่งถุงจากทริปที่แล้วนะครับมะพร้าวคั่วหอมของโกเจ้าพระยา แตกตัวเร็วนะใส่ไปเลย ทำให้เหยื่อฟุ้งกระจายปลาเข้าดีนะครับ แล้วก็นี่ ทีเด็ดผงขาวซุปเปอร์ฮอต หอมมากนะตัวนี้ เป็นหัวเชื้อ แบบผง ใส่หมดถุงเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ผสมน้ำตีนะครับ นานาบางท่านถามว่า ผมผสมน้ำยังไงนะ คือผมแนะนำอย่างนี้ก่อนท่านผู้ชม น้ำเนี่ยผมจะผสมทีละเล็กน้อยนะครับ ผสมด้านบนนะค่อยๆผสมไป ทีละน้อย คือเราผสมไปให้มันเละเลยเนี่ย เวลา ลมแบบเบาๆเนี่ย ผมจะตีแบบเหยื่อร่วนๆนะครับให้ฟุ้งเร็วนะ แต่ถ้าลมแรงผมก็อาจจะเพิ่มน้ำไปนะให้นิ่มหน่อย เพื่อเหยื่อจะได้กองอยู่กับพื้น ผมก็จะผสมเอาข้างหน้าทีละน้อยนะครับ ผสมหน้าข้างบนเนี่ยนะ เอาน้ำจากในอ่างเนี่ยท่านผู้ชม ยิ่งฟุ้งเร็วยิ่งฟุ้งยิ่งเข้าเร็วนะครับปลานะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ผสมน้ำตกได้เลยนะ ผมจะผสมน้ำไม่เยอะนะท่านผู้ชม เพราะเหยื่อในปั้นได้นะ มีขนมปังมีมะขวิดมีแยมโล อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเรา ประกอบเบ็ดกันเลย ครับสำหรับ อุปกรณ์นะวันนี้ ผมก็ ใช้นี่ผม ใส่เอ็นมาใหม่เลยนะครับเอ็น สำหรับยี่สก เป็น NG Max 50 ปอนด์ นี่เลย หน้าตัดนะครับ 0.60 มิลนะ 50 ปอนด์ตัวนี้เลย สำหรับยี่สก นะครับ แล้วก็สาย PE ผูกตะกร้อเนี่ยผมจะใช้ของโทมาน่า ตัวนี้ Super PE นะครับถัก 8 PE 4 นะท่านผู้ชมเอาอยู่ ไม่เคยขาดนะครับผมใช้ สำหรับยี่สกเนี่ยนะ ใช้ได้เลย ไว้ผูกตะกร้อ ตัวเบ็ดอะผมใช้ของยี่สกผมใช้ตัวเดียวเลยนะครับเบอร์13 12ก็มี13ก็มีนะ เนี่ยแล้วก็ ยี่สกนะครับผมแนะนำเลย บางทีถ้าเข้าช้าเราต้องเปลี่ยนนะ เราต้องเปลี่ยนมาเป็น นี่มันหมักโกเจ้าพระยานะครับ บางทีผมใส่เม็ดโฟมเนี่ยกินช้านะนี่ ใช้มันหมักโกเจ้าพระยา เกี่ยวแบบนี้เลยท่านผู้ชม ตัวเบ็ดเนี่ยเบอร์12 13เราก็ใช้ชิ้นใหญ่เลย เกี่ยวเข้าไปในตัวเบ็ดเลยนะครับ ยี่สกก็ได้ปลานิลก็ได้นะถ้าเราใช้เบ็ดเล็กอ่ะเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ นี่ออกประมาณนี้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหกินแล้ว ขึ้นมานี่ โอ้โห ทำยังไงเนี่ย ขึ้นมานี่ ขึ้นมา ต่อปลาต่อ ขึ้นมานี่นี่มันปลาต่อ โอ้โห งัดมันปลาต่อนี่แหละมานี่ มาแล้ว ออกมาจากตอแล้ว ก็จะไม่ออก ใหญ่ด้วยตัวเนี้ย งัดออกจากตอเลยท่านผู้ชม ข้างล่างป่าตอโอ้โหดูนะ โอ้มากระตอเลย มาทั้งตอทั้งปลาเลยท่านผู้ชม นี่ โห พันยังไงเนี่ย พันยังไงเป็นปุ้มมาเลย มาหมดเลยทั้งข่ายเก่าทั้งตอ เรียบร้อย โหเกือบ10ตัวเนี้ยถึงว่ามันแรงจัง อุ้ยนี่ แรงมาก โห นี่เลย NG Max นะ50 ปอนด์ท่านผู้ชม สุดยอดงัดเข้าไป งัดในดงตอแบบเนี้ย เอาอยู่ รอก G-Max Black Spider เบอร์ 5,000 นะ จุสายเยอะ โหมันมีทั้งข่ายเก่า <laughs> เต็มมาเลย ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันมันกินอะไรนะท่านผู้ชม สุดยอดอะ วิ่งทะลุข่ายเก่าเลยท่านผู้ชม นี่เลย โอ้โหกินมันหมักโกเจ้าพระยานะนี่ มันหมูหมักของโกเจ้าพระยานะครับชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย เบ็ดเนี่ยเบอร์13นะครับ ดูนะเข้าทั้งข่ายเก่าทั้งต่อ โอ้โหสุดๆแล้วก็นี่นะครับสาย PE นะโทมาน่าซูเปอร์ PE นะครับ PE 4โหเหยื่อโกเจ้าพระยา มาแล้ว โอ้โหหนักเลยตัวเนี้ย คุณผู้ชมหนักๆเลยเย้ มาแล้วครับประมาณ8 โลกว่าตัวเนี้ย ยี่สกโอ้โหรถถังครับกลางน้ำ เหยื่อตกปลาโกเจ้าพระยาโอเคฝากไว้ด้วยครับถ่ายรูปก่อน เย้ อุ้ยกินแล้ว ตกปุ๊บกินเลยท่านผู้ชม รออยู่เหรอ มานี่ วิ่งยาวเลยครับ โอ้โห ตกปุ๊บกินเลยท่านผู้ชมเพิ่งตีนะอันเนี้ย เพิ่งตีตกปุ๊บกินเลยท่านผู้ชม ไหวมากอ่ะยังตีเบ็ดไม่เสร็จเลยเพิ่งตีได้2 คันอ่ะ ยอด เนี่ยเราต้องย้ายตามนะครับย้ายหมายเรื่อยๆ เพราะว่าปลามันขึ้นตรงไหนเราต้องตามมันนะ มานี้ ยังตีเบ็ดไม่เสร็จเลยอย่าเพิ่งย้ายมาอีกที่จากที่หนึ่งนะผู้ชม ขึ้นมานี่ ข้างล่างดงตอ งัดขึ้นมา ไม่ให้ลงหรอก น่าจะไซส์ดีแล้วครับตัวนี้ มานี่ โอ้โห วนฝั่งนี้ก็ได้ ไม่ยอมไป ไซส์ดีเลยท่านผู้ชม วิ่งปาดเลยนะ โอ้โหกดหนักๆขึ้นมา โอ้โหไซส์ 8-9 โลตัวเนี้ย ไซส์ใหญ่เลย มาแล้วโอ้โห เกือบ10อ่ะท่านผู้ชมตัวเนี้ย ใหญ่กว่าตัวแรกเยอะโอ้โห อ้วนตับเลยครับ แต่ก็ใกล้เคียงกันเลยนะ รุ่นเดียวกัน โอ้โห ตีเบ็ดได้2คัน เนี่ยครับต้องย้ายจุดบ่อยๆนะท่านผู้ชม สักครู่นะครับ วันนี้ผมย้าย2-3 จุด 2 จุดละ จุดที่3แล้วนะนี่เลยสาย NG Max 50 ปอนด์ งัดเข้าไป รอก G-Max Black Spider เบอร์ 5,000 นะครับ โอ้โห ตีเบ็ดได้2คันกินเลยท่านผู้ชม สุดยอด นี่เลย กามาเบอร์ 13ท่านผู้ชม ตูดห่วงนะ ตัวนี้ผมใช้เป็น ซองสีเขียวนะครับ โอ้โหแล้วสาย PE นะครับผูกตะกร้อโทมาน่าซูเปอร์ PE นะ PE 4ถัก 8 โอ้โห มาแล้วเหยื่อโกเจ้าพญาฝากไว้ด้วยท่านผู้ชม เย้ อีกหนึ่งแต้ม ไปถ่ายรูปก่อน ไปแล้วมาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชมโตด โอ้โห มันมาแล้ว มุดจะมุดมุดไม่ให้หลงหรอก มุดก่อไม่ลาบแน่เลย ขึ้นมา ไม่ให้หลงจะหลงได้ยังไงเนี่ย ขึ้นมานี่ จะมุด มาแล้วงัดมันออกมา โอ้โห วิ่งปุ๊บมุดเลยท่านผู้ชม มาแล้วยี่สกครับ โอ้โหสายรับแขก สายรับแขก หนึ่งแต้ม ไม่ให้ลงหรอกข้างล่างมันป่าตอ อันนี้ โอ้โหยังวิ่งออกอีก อ้วนๆหนึ่งตัวครับ ไซส์ประมาณ5 โล นี่เลยสาย NG Max งัดเข้าไปครับ รอก G Max Black Spider นี่เลยสาย PE นะครับโทมาน่า Super PE PE X8 นะ เบ็ดคอเดียว ตัวนี้ผมเปลี่ยนตัวเบ็ดเป็นเบอร์10นะครับ มาแล้ว อีกหนึ่งตัว ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวนี้ นี่แต่อ้วนๆเลยครับ ว้าวเหยื่อโกเจ้าพระยา สุดยอด โอเคเดี๋ยวชม แต้มต่อไปกัน ไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเห็นขึ้นอยู่ตีไปคันเดียวกินเลยโอ้โห ปาดโต คุณมานี่ เห็นขึ้นอยู่นะท่านผู้ชมตีไปคันเดียวกินเลยอ่ะ โอ้โห ยอด หลงต่อไปแล้วเอ็น10 ปอนด์ซะด้วย มานี่ขึ้นมา ท่านผู้ชมมากินเอ็น10 ปอนด์นะมันขึ้นไกลนะครับ ผมว่าคันปลานินตีเลย ขึ้นมา ขึ้นมานี่ ขึ้นไม่ขึ้น มาแล้ว โอ้โห สุดยอด มานี่ โอ้โหเอ็น10 ปอนด์งัดกลางป่าครับท่านผู้ชม กินจริงๆด้วยนะ สุดยอดอะ เอ็น10 ปอนด์นะท่านผู้ชมผมหวดไปโอ้โหใหญ่ด้วย ขึ้นตัวเดียวก็กิน แรงครับ สายเล็กนะ โหเมื่อกี้งัดอย่างโหด สุดยอด เอ็น10 ปอนด์ของ G-Max นะตัวนี้ ยังไม่ยอมยังไม่ยอม โอ้โหต้องมี8 โล 9 โลตัวเนี้ยคุณผู้ชม โอ้โห ขึ้นเหมือนไม่ใหญ่นะ ผมคว้าคันเอ็น10 ปอนด์ของปานินมาตก โอ้โห ขึ้นไกลด้วยนะ เราต้อง เสี่ยงเอา ยอมหรือยัง โอ้โหตันๆเลยตัวเนี้ย <laughs> ถ้าเป็นเบ็ดใหญ่หรือเอ็นใหญ่นะมัน งัดหงายไปแล้วเนี่ย มา โอ้โห ยอมหรือยัง เรียบร้อยท่านผู้ชมอย่างเงี้ย โอ้โหต้องมี8 โลกว่าตัวเนี้ย 8-9 โลนะครับ เอ็น10 ปอนด์นะท่านผู้ชมข้างล่างมันเป็นเมลาบนะ ครับไปเจอกันนะเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่อากาศดีๆ นี่ท่านผู้ชม เอ็น10 ปอนด์งัดออกมาจากป่านะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ มันขึ้นนู่นนะระยะประมาณ100 เมตรอ่ะท่านผู้ชมผมหวดไปใส่มันอ่ะ เนี่ยเอ็น ใช้ของ G-Max นะครับตัวเนี้ย เป็น10 ปอนด์ คันนี้ผมชุดเนี้ยเอาไว้ปกติตกปลานิลนะครับ อดใจไม่ไหวเลยต้องหวด ใส่กินเลย เหยื่อโกเจ้าพญา ตีไปเบ็ดเดียวรู้เรื่องเลยนะ นี่ท่านผู้ชม โอ้โห ตันๆเลยครับตัวเนี้ยเย้ นี่เหยื่อโกเจ้าพญาสุดยอด สาย PEG Max นะครับมาตะเกาะ โอเค เดี๋ยวชมกันต่อครับ ก็วันนี้ผมย้าย4หมายเลย เราเห็นขึ้นตรงไหนเนี่ยเราตามไปเลยนะครับ เห็นขึ้นบ่อยๆเรา ดิ่งเข้าไปหาเราก็ตีใส่เลยกินเลยนะท่านผู้ชม โอ้แต่วันนี้ย้าย4หมายอ่ะกิน4ตัวท่านผู้ชม พอได้สนุกครับ ก็ขอบคุณเหยื่อจาก โกเจ้าพระยานะแล้วก็อุปกรณ์สายเอ็น รอกแล้วก็สาย PE จาก G-Max และโทมาน่านะครับไว้พบกันใหม่ทริปหน้าทริปนี้ผมก็ จะเดินทางกลับบ้านละ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย